วันเดือน ปี พศ สวัสดีค่ะ นี่คือยำปลาช่อนฟูของเรานะคะ ยำปลาช่อนฟู เป็นปลาช่อนนะคะ เราทำเองนะคะนี่การตกแต่งจานของเรานะคะ สุดติ่งกระดิ่งแมวมากนะคะ ผักชีมาจิ้มไว้ตรงนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ นี่ ถั่วถั่วเน้นๆไปเลยเอ่อปลาช่อนหนึ่งตัวเล็กนะคะ ก็ได้หนึ่งจานพอดีเลยนะคะ ได้สองแพนะคะ อืม อันนี้คือแบบว่ามันเป็นสีดำๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้เอาหนังออกนะคะ เราทอดทั้งหนังเลยนะคะ นี่ยำมะม่วงของเรานะคะ คือเราต้องกินคู่กันนะคะ อืม อร่อยมากเลยนะคะ รสชาติดีมากเลยนะคะ นี่ติดตามชมช่อง Popklin นะคะ วันนี้นะคะ Popklin จะทำปลาช่อนฟูนะคะ ตอนนี้เราก็นึ่งปลาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแกะเนื้อนะคะ แล้วเราก็จะไปยีๆนะคะ ไปตำๆแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ แล้วก็จะไปทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ
กินไหมเฮ้ย
อุ้ย นี่ขึ้นเลย
กินนี่กิน
ฮะ เป็นต้นหนึ่ง คนนะคะยียียีนะคะ ยีด้านล่างนะคะ ยีเบาๆนะคะ เพราะมันจะติดช้อนนะคะ นี่ เป็นแพรเลยนะคะ นี่ แล้วก็เข้าหากันเป็นรูปหัวใจ รูปหัวใจ <laughs> รูปหัวใจไหม รูปหัวใจไหมนะคะ นี่แล้วเราก็กลับนะคะ ว้าว นี่ จับเลยนะคะ นี่ แล้วเราก็เดี๋ยวรอให้กรอบๆก่อนนะคะ กรอบนะคะ นี่ไง มันเป็นรอยอยู่นะคะ เมื่อกี้เสร็จเมื่อกี้ค่ะ เราให้กรอบๆนะคะ แล้วก็กรอบนะคะ กลับอีกทีนะคะไหม้หรือยังคะ สุกยังคะเนี่ย น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ เอากรอบๆประมาณนี้นะคะ โอเคแล้วเราตักขึ้นนะคะ ขึ้นค่ะ นี่สวยงามค่ะ สวยงามนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ยียีนะคะ ยี ยีนะคะ เพื่อให้มันแตกนะคะ ยียีเพื่อให้เนื้อปลาแตกนะคะ ให้มันแบบ ไม่จับเป็นก้อนนะคะ กระทะเราสุดยอดเลยนะคะ อเนกประสงค์ คืออันนี้นะคะ ต้องทอดในน้ำมันเยอะๆนะคะ ไม่ได้ขึ้นเลย โอ้โห ตายแล้ว เอาใหม่ยังดีนะยังมีอีกช็อตนึง
มันทำไมเบลอร์อะ หึ
ก็ต้องเคลียร์ ถ้ามันเบลอก็เคลียร์ออกมาไง ก็ต้องแบบอย่าซูมเยอะอะ ถ้าซูมเยอะมันก็เบลอ อันนี้ครั้งแรกนะคะ test test แรกนะคะ test test ก่อนนะคะ เราจะได้รู้นะคะว่าจะทำยังไงนะคะ อุ้ย ที่แรกก็ไม่ได้อัดเลยนะคะ ลืมกดอัดนะคะ ถ้ามันไม่สว่างกดแฟลชเนี่ยนะ ไม่สวย นี่โทรศัพท์ตกลงไปเนี่ย กรอบหรือยังเนี่ย พอหรือยังคะอุ้ยฟูละพอละ เนี่ยประมาณนี้นะคะ คัดก่อนคัด